俺から逃げられると思う。
เราไปต้องไปเล่นกับเขาซะหน่อยนะครับน้องๆไปเลย ยิงไป นี่แน่ <laughs> นัดสุดท้าย
に最高のソナタを送ってやる。
เบลิลิกมา เบลิลิกมาจังหวะนี้ก็แตกไปดีครับ มาก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสิครับโอ้เยอะเยอะ อันติเมียอีกเอายังไง เดี๋ยวยิงตายคามังกรเด้อ เดี๋ยวยิงตายคามังกรเด้อเมื่อกี้ลงมาก่อนเมื่อกี้ลงมาก่อน สวัสดีครับวันนี้พวกผมสตาร์เก้านะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Granger นะครับ กับการ re-rank นะครับ
お前の死は心地の良い音を出す。
แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่การเล่น rank ครั้งแรกนะครับของซีซั่นนี้นะเพราะผมก็ได้เล่นไปแล้วนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเจอตัวอะไรเนี่ยเจอออรุส
俺から逃げられると思う。
ตัวนี้คือจริงๆที่มันอยู่ tier ต่ำใน tier ของผมที่ผมจัดนะไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับมันเก่งนะแต่แค่มันต้องใช้เวลานะครับ ตัวนี้มันจะโหดมากนะถ้าเวล
手短に済ませよう。
12นะครับผม แล้วก็อย่าให้มันเวล12นะ ฮะอ่ะฮะ โอเคครับมีคนแย่ง buff อีกแล้วตานี้ ที่พูดว่าอีกแล้วตานี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าโจมเจอแย่ง buff มาหลายตาแล้วนะฮะ
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็ต้องเล่นไปนะ เราจะไปโยนเกมก็ไม่ได้นะครับ เราออกไปรองเท้ากันเวทมาก่อนนะกันซีซี นะครับ
俺は自分のためだけに戦う。
เขาเรียกผู้เล่นคนที่6นะฮะ
ケースの中身が気になるのか。
เขาเรียกฟาซาเล่นเป็นผู้เล่นคนที่6ของทีมฝั่งนู้นนะ เราจะเหลือผู้เล่น4คนนะฮะ ตัวใหญ่ถ้าเป็นคนแย่งบัฟเขาก็จะใช้มุกนี้กันนะครับผม
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
ผู้เล่นคนที่6 มาแย่งบัฟเอาสนุกแล้วก็ไปนะครับผมบางทีก็ไม่ตั้งใจบางทีก็ตั้งใจนะครับผมก็ดู
手短に済ませよう。
บางทีก็งงนะ ตั้งใจไม่ตั้งใจตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างนะครับผม
俺の弾丸のクレッセンド。
โอ้โหเพื่อนบังให้นะครับ เอ็มสตรีม
ケースの中身が気になる。
โอ้โหโดน หินอีก เอายิงไปก่อน แล้วไม่มีใครมา
お前の心地の良い音を出す。
เพื่อน แล้วสิวันหน้าก็ไม่มาผมงง <laughs> แล้วเขาเดินกลับทำไมอะ โอ้โหผมงงเลยนะจังหวะนี้นะครับ คือเขาเดินมาก็ได้กันหมดแล้วนะครับผม งงจัด <laughs> งงจัดบอกเลย โคตรงงนะตอนนี้ งงแบบงองูล้านตัว คือเขาเดินมาก็ได้หมดแล้วอันนี้คือเขาเลือกที่จะกลับไปตีคีปนะครับผม
俺は自分のためだけに。
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร โอเคเราลัดได้นะครับ และการเล่นแรงแบบไม่ได้เล่น5คนนะมันก็จะเรียวๆแบบนี้นะ แย่งบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะครับผม จังหวะเล่นได้ก็ไม่เล่นนะ <laughs> แล้วมันก็จะออกเรียวๆนิดนึงนะครับผม
俺から逃げられる。俺は自分のためだけに戦う。
เดี๋ยวเราก็ต้องแก๊งเล่น carry บ่อยๆนะและ carry ไม่ไหวนะครับ
手短に済ませよう。
ตอนนี้ผมไม่พลาดนะผมใช้ฟาร์มนะ <laughs> เจอคนเหลี่ยมฮะเราต้องเหลี่ยมสู้ เราจะไปนิ่งดูดายไม่ได้ฮะ
俺から逃げられる。
เราก็ต้องตอบโต้คนล้านเรามันเยอะนะครับ โอเค โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหไม่รอดนะฮะ
アンコー
เจอคอนะคอปิด
ルなしが気になる。
เมื่อกี้ฟาซ่าเราไม่ได้มานะครับ ถ้าเมื่อกี้มาได้หมดเลยนะแต่ฟาซ่าเราไม่มานะครับพยายาม ก็ไม่ได้ตีคีปนะ <laughs> เอาไปนว่าผมไม่อะไรเขาดีกว่านะครับผม เอาเป็นว่าต่างคนต่างเล่นแล้วกันนะครับตอนนี้ บางทีเราก็เจอคนแบบนี้นะมันก็ทำใจนะครับผมจะให้เราไปโยนเกมมันก็ใช่เรื่องนะครับ
お前の死は心地の良い音を出す。
ถามว่าเจอบ่อยไหมโอ้โหโคตรบ่อย <laughs> เจอแบบบ่อยจัดบ่อยจริงนะฮะ
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
บางทีมันก็ทำให้เรางงได้ บางทีก็ทำให้เราหัวร้อนนะครับแล้วแต่รอบนะ บางรอบนี่ก็คือเจอแย่งแบบไม่หยุดนะฮะเขาเรียกว่าแย่งแบบไม่พัก คือจะเอาอะทำไมอะคือจะเอาอะบัฟเบิร์ฟใครผมไม่สนนะครับผมจะเอาหมดอะไรงี้ ไปเวนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
俺は自分のためだけに。
โอเคเราละได้อีกตัวนะครับตอนนี้ แล้วก็ไล่ยิงไปเมื่อกี้ทำอะไรเราไว้อะคอเก่งเหรอคอเก่งเหรอ ultimate เก่งเหรอใช้เก่งเหรอครับ รู้สึกเหมือนเก็บกดนะโอเคมังกรโดนอีกตัว
俺から逃げられる。
มังกรบอกไม่น่ามาเลยเมื่อกี้ <laughs> มาปุ๊บก็โดนเลย
Is not ready.
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
Good game.
お前の死は心地の良い音を。
แล้วก็ใช้ ultimate เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ
見るがいい。俺の弾丸のクレッセンド。ケースの中身が気になる。
เพื่อนเยอะนะ เขาต้องการอะไรจากผมจริงๆอยากให้ยิงเราก็ยิงให้ไง
手短に。
เขาคอให้เขาต้องการให้เขาให้ผมยิงเขาไงผมก็ยิงให้ไง ก็เรียบร้อยตัวเป็นรู
お前の死は心地の良い音を出す。
ก็ถือว่าขอมาไม่ขัดแล้วกัน โดนไปหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่งนี่ไง ultimate เข้าหน้าไปอีกหนึ่ง อันนี้ก็ดันอย่างเดียวเลยโบดี้ เฮ้ยเต่าจะเกิดไม่ได้ดูเลย
中身が気になる。
ใช้ spell ฟาร์มไปแล้ว โอ้โหปิดโบดี้ไม่ได้นะครับผม ขึ้นบนไปเยอะนะครับปิดโบดี้ไม่ได้
手短に済ませよう。
จัดว่าแจ่ม
俺は自分のためだけに戦う。お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
เบลิลิกมา เบลิลิกมาจังหวะนี้ก็แตกไปดีครับ มาก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งสิครับ เราได้ป้อมกลางแล้วแบบชิลๆ
俺から逃げられると思う。
เราไม่ต้องไปเล่นกับเขาซะหน่อยนะครับน้องๆไปเลย ยิงไป นี่แน่ <laughs> นัดสุดท้าย
俺は自分のためだけに戦う。
บอกเลยว่านัดสุดท้ายพี่มันแรงเด้อ โหออรุดไล่หัวแล้วฮะ เวล11นะยังไม่12นะครับ
お前の死は心地の良い音。
โอเค เรียกว่าตายไวเลย
俺から逃げられる。
思う。
โอเคตบนี้ก็เรียบร้อยหนึ่ง
俺の弾丸のクレッセンド。
เอาตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยอีกหนึ่ง ตอนนี้ตังเรานำแล้วนะ
お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
ถึงจะไม่เยอะฮะแต่ก็ระดับหนึ่งเลยนะ เฮ้ยอันนั้นเขาสบายไปเปล่าอ่ะ เขาสบายไปเปล่าอ่ะเออเขาสบายไปเปล่าอ่ะ เกมนี้เขาเดินคนเดียวเลยนะครับสำหรับโบดี้ทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับผม
ケースの中身が気になるのか。
เขาเรียกว่าไม่เกรงกลัวใครเลยจริงๆคนนี้
手短に済ませよう。お前の屍に最高のソナタを送ってやる。
เราติ๊กให้เพื่อนไปตรงหลอดนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องตีหลอดนะครับ เขาเรียกว่าไปนัวกันให้พอก่อน ขอตัวนี้ก่อนละกันเออสวย อ้าวไงโบดี้เอาไปเปล่า อยากจะโดนว่าเราอ่ะ เอาอย่างนี้โดนนะอย่างนี้โดนนะเรียบร้อยอย่างนี้โดนนะ แล้วก็เปิดหลอดชิวๆนะครับผม โอเค อุ้ยโอ้โหเยอะเยอะ อันติเมียอีกเอายังไง เดี๋ยวยิงตายคามังกรเด้อ เดี๋ยวยิงตายคามังกรเด้อเมื่อกี้ลงมาก่อนเมื่อกี้ลงมาก่อน รักษาระยะนิดนึงโอเค
手短に済ませよう。
แต่ตอนนี้เราจะเอ็นบ้านนะฮะ แล้วเขาเวล12แล้วแต่ยังไงมันจะทันหรือเปล่า มันจะทันหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนออรุส เรารีบฟาร์มไปเลยฮะเราปิดบ้านฮะ GG ครับตอนนี้ จบแบบ GG นะครับผม เมื่อกี้ออรุสเขาเพิ่งจะ12มา13นะครับไม่ได้ห่างกันนะครับผม แต่มันไม่ทันแล้วนะครับโดน snowball ไปแล้วนะ จริงๆผมก็ไปเล่นอยู่บ้างนะครับก็เลยมาถึงตำนานเลยนะจริงๆมันจะมาเริ่มที่ epic นะครับผม ก็บอกเลยว่าต้นซีซั่นเดือดๆนะครับผม GG ครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้ทำ damage ไป 69,000 แทงไป 31,000นะครับผมก็แทงไปเยอะระดับหนึ่งเลยนะ สงสัยผมไปรับเท้าบ่อยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน